สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ กลุ่มตัว P ในกิจกรรม Walk Rally ประจำปี 2567 ซึ่งศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราได้ประกาศจุดเน้นตัว P ไว้ 3 ตัวด้วยกันนะคะ คือ 1. P Patient Identification การระบุตัวผู้ป่วย 2. คือตัว Reduction of Diagnosis Error หมายถึงความผิดพลาดในการวินิจฉัย และ 3. Fall คือในเรื่องของการป้องกันการพลัดตกหกล้ม ในปีนี้ทางกลุ่มของเราจะได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของทั้ง 3 ตัว P นี้ เพื่อเป็นการสื่อสารให้ทุกท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัว P มากขึ้น เชิญรับฟังและรับชมคลิปวิดีโอของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
ค่ะพอดีจะมาทำบัตรประจำตัวผู้ป่วยค่ะ
อ๋อขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอทราบชื่อนามสกุลอายุของผู้ป่วยด้วยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะชื่อสวรักษ์คำดีค่ะอายุ
อายุเท่าไหร่นะคะ
26จ้ะ
อ๋อ
เร็วๆหน่อยนะคะพี่ปวดท้องมากเลย
ค่ะ สักครู่ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วติดต่อห้องตรวจได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ขอเอกสารหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอทราบชื่อนามสกุลอายุของคนไข้ค่ะ
ชื่อสวรักษ์ค่ะนามสกุลทำดีอายุ26ปีค่ะ
วันนี้มีอาการอะไรมาคะ
คือว่ารู้สึกปวดหัวมากๆค่ะแล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็ปวดท้องมา3เดือนแล้วค่ะ
มีอาการปวดหัว
ค่ะ
นะคะ อ่อนเพลีย แล้วก็ปวดท้องมา 3 เดือนนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ พยาบาลขออธิบายเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคก่อนนะคะ นี่นะคะ reduction of diagnosis error นะคะ ก็หมายถึงข้อผิดพลาดในการวินิจฉัยโรคนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ delay diagnosis นะคะ คือกรณีควรได้รับการวินิจฉัยโรคเร็วกว่าที่เป็นนะคะ หรือว่าวินิจฉัยโรคล่าช้านะคะ อันที่ 2 misdiagnosis นะคะ กรณีที่อาการของผู้ป่วยไม่ได้รับคำอธิบายนะคะ อย่างเช่นว่าคุณเป็นโรคอะไร เป็นอะไรมานะคะ อย่างที่ 3 wrong diagnosis กรณีใช้กับการวินิจฉัยที่ผู้ป่วย ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็พบสาเหตุที่แท้จริงภายหลังนะคะ คนไข้มีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี นี่ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ ยื่นที่ห้องยานะคะ แล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอรบกวนขอเอกสารกับบัตรประชาชนด้วยค่ะ
อืม อันนี้บัตรประชาชนค่ะ เอกสาร
ขอทราบชื่อนามสกุลคนไข้และอายุด้วยค่ะ
ชื่อเสาวลักษณ์นามสกุลทำดีค่ะอายุ26ปี
อันนี้คืนเอกสารนะคะ ใบเสร็จนะคะและบัตรประชาชน รบกวนตรวจสอบชื่อนามสกุลว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมออันตรงนี้รับยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอชื่อนามสกุลอายุหน่อยค่ะ
ชื่อเสาวลักษณ์ค่ะนามสกุลทำดีอายุ26ค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจัดยาให้นะคะ
ค่ะ
อ่า ขอทวนชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ชื่อเสาวลักษณ์ทำดีค่ะอายุ26ปี
เอาค่ะ วันนี้คุณหมอสั่งยาให้2ชนิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยาตัวที่1นะคะ ก็จะต้องรับประทาน หลังอาหารนะคะ
ค่ะ
หลังอาหารเช้าเย็นนะคะ หลังอาหารนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวที่2นะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องรับประทานก่อนนอน
ค่ะ
ก่อนนอนนี่ก็คือ2ทุ่มนะคะ ประมาณ2ทุ่มนะคะ
ทุ่ม ได้
อยากทราบว่าผู้ป่วยแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีแพ้เลย
ไม่มีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารับประทานยาแล้วมีอาการผิดปกติอย่างไร
ค่ะ
ก็ให้มาก่อนวันนัดได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่กลุ่มตัว P ของเราได้นำเสนอ ผ่านให้ท่านที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัว 3P มากขึ้น กลุ่มเรามีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จะมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Walk Rally ปีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ไหมคะ